หล้านางเอ๋ย อ้ายนี่เปรียบคือควายบักเลเฒ่าหากยังบ่ถึงดิน คอยเวินไปเวินมาแม่นบ่มีเฟือยค้าง ขอไหลไปข้างตักพะนางสิได้บ่ รูปบ่หล่อจั่งบักอ้ายสายตาซ้ายให้ลำมองแน่เด้อ
ครับผมเพิ่นว่าไก่สามเดือนพ่อขามาสามเดือนพ่อขี่งัวควายสามปีได้ลูกพี่น้องครับผมเอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับ มื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่บ้านทุ่งกกท่านอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูมื้อนี้สิพามาเบิ่งควายสายต่างเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดกำลังมองหาควายสายต่างอยู่มีควายสายต่างก็มีสายไทยเฮานี่ก็มีสายพัฒนาสายควายงามก็มีเอาไปพ้อกับเจ้าของควายนำกันครับผมเอาตามพ่อเลี้ยงมาครับผมเอาสวัสดีครับผมบ่าวหนึ่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมบ่าวหนึ่งครับผมมื้อนี้มีทีมงานมาจับให้พร้อมเลยเนาะ
ครับแมนครับ
ครับผมเอาสิถามเบิ่งรายการแรกเลยครับผมควายตัวนี้ครับผมเป็นควายผูเนาะครับเนาะ
ควายผูครับพ่อเลี้ยง
อ่าตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นควายมูล่าควายจับ
มูลาจับ
ครับผมบัดที่นี่ความสูงสูงหลายปานใดครับ
ร้อยสี่สิบสองครับ
สูงร้อยสี่สิบสองครับผมราคาว่าไว้หลายปานใดครับนี่
สามหมื่นเก้าพันบาทครับ
สามหมื่นเก้าพันบัดที่นี่ขอเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้นะครับ
ศูนย์หกหนึ่งสองเจ็ดสองเก้าห้าห้าหก
ครับผมอันนี้เป็นเบอร์ที่สามารถติดต่อได้
ครับติดต่อได้ตลอดเวลาครับ
ครับผมบัดที่นี่มาเบิ่งควายอ่าตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งรายละเอียดกันเป็นควายผู้อายุได้
สองปีครับ
สองปีนะครับผมบัดที่นี่อ่าตอนนี้ผสมได้ไปครับนี่
น่าจะผสมได้เหรอครับพ่อเลี้ยง
อ๋อครับผมอันนี้เป็นเป็นเลือดร้อยป่ะครับ
เรียบร้อยครับ
อันนี้เป็นเลือดร้อยเอาเป็นว่าพี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเบิ่งลักษณะหน้าเขาเนาะครับเนาะ
ครับแม่นครับ
ครับเขางอๆแบบนี้เอามันคือมีถุงเท้าขาวครับนี่คันว่าเลือดร้อย
ออกร้อยแล้ว มัน
โอ้ <laughs> ครับผมโอ้ยพอเดี๋ยวผมเองก็ตกใจพี่น้องนึกว่ามีถุงเท้าขาวพี่น้องครับผมเป็นถุงพลาสติกเด้อพี่น้องเด้อครับผมแต่ว่าควายตัวนี้ถือว่าเป็นเลือดร้อยบ่มีถุงเท้าขาวพี่น้องครับถือว่าเลือดร้อยเลยเขากะงอนะครับผมความสูงสูงร้อย
ครับโอ้ ผมก็ตกใจนะครับโอ้ ครับ
ครับผมอายุได้สองปีกว่าเนาะครับเนาะ
ครับประมาณปี
อายุสองประมาณสองปีกว่านี่ตอนนี้คือ
สองปีสองเดือนนะมั้งสองเดือน
ครับผมน่าน่าจะผสมได้แล้วเนาะครับเนาะ
ครับแม่นครับ
เอาเป็นว่าพี่น้องผู้ใดซื้อไปตอนนี้เอาไปเป็นไปจับสัตว์หรือน่าจะไปผสมพันธุ์ได้แล้วล่ะพี่น้องครับผมอันนี้คือเลือดร้อยเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เพราะว่าเบ้าหนึ่งแล้วว่าเลือดร้อยว่าซั่นว่าพี่น้องครับผมเบิ้งหน้าโหนกเบิ้งเบิ้งลำโตพี่น้องครับผมแข้งขาใหญ่ควายตัวนี้ครับผมเป็นเลือดร้อยเด้อพี่น้องเด้ออายุประมาณสองปีกว่าเบ้าหนึ่งแล้วเปิดไว้ในราคาสองหมื่นเอ่อสามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้าพันบาทครับ
ฮะ
สามหมื่นเก้าพันบาท
สามหมื่นเก้าพันเนาะครับเนาะสามหมื่นเก้าพันเอาเป็นว่าผู้ใดมักสายต่างเด้อพี่น้องเด้อให้โทรมาคุยกันครับผมมื้อนี้เรามีอยู่ประมาณ สามสี่ รายการนี่ล่ะพี่น้องสิให้เบิ่งทุกรายการเอาเป็นว่าถือใจรายการใดจังเลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อกินแม่นปากอยากแม่นท้องเที่ยวขี่ดอกแม่นขาคือเขาว่านะมักตัวใดก็จังเลือกเอาปรารถนาส่งกลางเจงยังซื้อใส่ล่ะพี่น้องครับผมอยากได้ตัวนี้ก็มาเบิ่งตัวจริงก็ได้อยู่บ้านทุ่งกกท่าน อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูเฮานี่ล่ะครับผม
สิบุเลี้ยงครับ
อันนี้เป็นเลือดร้อยนะครับผมดำซ้ำกันกับขี่ท่านไฟพี่น้องผู้ใดซื้อไปรับรองว่าบ่ผิดหวังดอกเรื่องความดำความใหญ่เพราะว่าตอนนี้อายุได้สองปีกว่าความสูงก็สูงร้อยสี่สิบ
สองครับร้อยสี่สิบสอง
สูงร้อยสี่สิบสองผมไหมพี่น้องครับผมโอ้ถือว่าได้สัดได้ส่วน
อนาคตอัน ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบเหรอพ่อเลี้ยง
ได้อยู่เป็นบ่ครับอนาคต
ได้ครับพ่อเลี้ยง
เบ้าหนึ่งแล้วว่าร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบน่าจะได้พี่น้องเพราะว่าควายพวกนี้เขาเรียกว่าเป็นควายไฮบริดมันใหญ่เร็วใหญ่เกินโตเนาะครับเนาะโครงสร้างดีเอาเป็นว่าพี่น้องผู้ใดอยากเอาไปเป็นพ่อคุ้มฝูงเด้อพี่น้องเด้อหรือเอาไปจับสัตว์ก็ได้ครับผมอายุก็ประมาณสองปีกว่าๆได้ละครับอยากได้ก็โทร
ครับ ครับมันใหญ่เร็ว ครับ ประมาณสองปีสองเดือนเหรอพ่อเลี้ยง
ครับผมโทรมาคุยกันเอาครับราคาที่เปิดไว้ก็คือ สามหมื่นเก้าพัน บาทเอาโอเคครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งตัวต่อไปเลยครับเอาครับผมมาเบิ้งอีกตัวหนึ่งพี่น้องเป็นควายผู้น้อยเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ผู้ใดอยากเอาไปจับสัตว์อนาคตพ่อพันธุ์อันนี้เป็นลูกผู้ใดก่อนครับนี่
ลูกเก้าเจริญครับ
อ๋อลูกเก่าเจริญอายุได้จักเดือนแล้วครับ
เก้าเดือนพ่อเลี้ยง
อายุได้เก้าเดือนเป็นลูกเก้าเจริญพร้อมบัดที่นี่ราคาเปิดไว้หลายปานใดครับเบ้าหนึ่งครับ
สองหมื่นเอ็ดพันสองหมื่นหนึ่งพันบาทครับ
สองหมื่นหนึ่งพันพี่น้องนี่คือเอกสารเด้อพี่น้องเด้อมีใบเกิดนะครับผมเป็นลูกของเก่าเจริญความสูงสูงประมาณเท่าไหร่ครับนี่
ร้อยยี่สิบครับ
สูงร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์พี่น้องครับผม ครับผมอันนี้เป็นลูกเก่าเจริญพี่น้องความสูงประมาณร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยยี่สิบครับ
ครับผมราคาเปิดไว้คือสองหมื่นหนึ่งพันบาท
ครับ
ราคาสองหมื่นหนึ่งพันเป็นลูกเก่าเจริญพี่น้องเป็นควายตัวผู้แต่ว่าเบิ้งแข้งเบิ้งขาเด้อพี่น้องเด้อขาเราใหญ่ๆนะครับผมข้อกระหนาเด้อพี่น้องเด้อควายน้อยตัวนี้อายุได้เก้าหรือสิบกว่าครับ
ประมาณเก้าเดือนสิบเดือนพ่อเลี้ยง
ประมาณเก้าเดือนสิบเดือนครับผม
ครับ
ให้เบิ้งด้านข้างแล้วบัดที่นี่มาเบิ้งด้านหน้าเดี๋ยวหันหน้ามาให้พี่น้องเฮาเบิ้งคักๆเบิ้งกันนะครับผมหน้าเขาเราสวยๆพี่น้องครับผมหน้าดีนะครับผมอาอายุกับซ้ำนี่หนึ่งความสูงก็ถือว่าสามารถไปต่อได้เนาะครับเนาะ
นาเขากัน ไปต่อได้ครับ
เอาเป็นว่าพี่น้องผู้ใดกำลังมองหาควายผูน้อยเด้อพี่น้องเด้อเอาไปจับสัตว์ราคาที่เบ้าหนึ่งเปิดไว้คือสองหมื่นหนึ่งพัน
สองหมื่นหนึ่งพันบาทครับ
โอ้ราคาสองหมื่นหนึ่งพันพี่น้องลูกเก่าเจริญคันเป็นสมัยตะกอนนี่คือคันคันซ้ำนี่ก็ประมาณสี่หาหมื่นพุ่นเนาะ
กัดได้มาถือกับปล่อยให้พี่น้องไปพัฒนาต่อเหรอครับ
ครับผมราคาเราได้มาถึงแล้วก็มาแบ่งพี่แบ่งน้องเข้าครับผมในราคาสองหมื่นหนึ่งพันเอาเป็นว่าผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ตอนนี้ครับผมอยากได้ควายผู้น้อยนะครับอนาคตไกลครับลูกเก่าเจริญนะครับผมราคาก็สามารถต่อรองได้ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลให้สนใจก็ให้โทรมาหรือสิเข้ามาเบิ่งตัวจริงก็ได้อยู่บ้านทุ่งกกท่านเด้อพี่น้องเด้ออำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับผมเอาก็ฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับผม
ผมได้มาถือครับ ครับ ครับผม
เอาครับผมมาเบิ่งอีกบัดนี้พี่น้องครับเป็นสาวน้อยอยู่อายุได้จักเดือนครับเนี่ย
ประมาณสิบสามเดือนครับพ่อเลี้ยง
อายุได้สิบสามเดือนความสูงเลยครับ
ร้อยยี่สิบหกครับ
สูงร้อยยี่สิบหกราคาว่าไว้
สองหมื่นสี่พันบาทครับ
สองหมื่นสี่พันเราเป็นควายสายใดครับนี่
เป็นร้านเก้าเจริญครับ
เป็นหลานเก้าเจริญพี่น้องครับผมโอ้ถือว่าตัวนี้กับบ่ธรรมดาพี่น้องครับเป็นควายตัวเมียเด้อพี่น้องเด้ออายุยังหน่อยอยู่เป็นหลานเก้าเจริญนะครับผมแข้งขาดีขนาดควายตัวนี้เดี๋ยวเบื้องหน้าเขาจักหน่อยกันนะเบื้องหน้าเบื้องตาเราดูเราคือส่งหน้าตาเป็นตาไปไปพัฒนาต่อหน้าเอาไปพัฒนาต่ออยู่เด้อพี่น้องโอ้หน้าหน้าหวานดีเนาะโอ้โหหน้าสวยมากเลยพี่น้องครับควายน้อยตัวนี้ครับผม
ครับ งามพ่อเลี้ยง
อายุก็ยังหน่อยๆยังความสูงก็ยังสามารถไปต่อได้
ครับ ไปต่อได้ครับ
ครับผมราคาเปิดไว้ก็คือ
สองหมื่นสี่พันบาทครับ
สองหมื่นสี่พันแม่พี่น้องครับผม <laughs> ป้าดตัวราคาหมูกับแพงกว่านี้เนาะอันนี้ถือก็หมูคนตัวนี้ครับผมโอ้ราราคาหนาพัฒนาต่อพี่น้องตอนนี้ราคางัวควายก็กำลังลงเนาะ
ครับ ครับพ่อเลี้ยง ครับ
ครับผมเฮากับปรับตามราคาตามเกษตรตามตลาดละพี่น้องครับผมให้เกษตรกรสามารถจับต้องได้ผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งแล้วให้จับต้องได้ทุกรายการนะเนาะครับเนาะครับผมขายก็ขายถึงๆให้พี่ให้น้องเฮานี่ล่ะผู้ใดเฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันแล้วเด้อพี่น้องเด้ออยากไปพัฒนาต่อตัวนี้เป็นร้านเก่าเจริญบรรทัดหลังตรงดีดีควายน้อยตัวนี้ก็ได้เล็บก็งามแน่เนาะครับเนาะหางเงาหางก็ใหญ่ปลายหางก็ลามก็ลึกพี่น้องครับผมนี่ล่ะคือว่าควายมันเต็มสัดเต็มส่วนเนาะครับเนาะคันใหญ่ขึ้นโอ้สิควายตัวนี้ก็สิ
ครับพ่อเลี้ยง มันเตี้ยสูงไปหนาพ่อเลี้ยง
ครับผม
ค่อยสูงไปหนา
ก็น่าสิไปต่อได้
ครับ
ครับผมเบิ่งอ่องข้อเราดูพี่น้องพุ่นโอ้ยหน้ากะหวานอ่องข้อกะงามเด้อพี่น้องเด้อครับผมเบิ่งท่ายืนท่านี่โอ้โอ้บ่บ่แพ้แต่ละตัวคือกันเนาะครับเนาะ
ครับ
ควายตัวนี้ก็ได้
งามพ่อเลี้ยง
ครับผมราคาก็น่าสามารถน่าจับต้องได้พี่น้องครับราคาเราเปิดเป็นตาฟังอยู่เด้อพี่น้องเด้อราคา สองหมื่นสี่พัน นะครับผมอยู่บ้านทุ่งกกท่านนี่แหละพี่น้องครับผมเอาเป็นว่าผู้ใดอยากได้เด้อพี่น้องเด้อให้โทรมาคุยกันมาต่อรองกันเอามันมีหม่องเอากันอยู่เนาะครับเนาะ
แม่นครับมีหมองออกครับต่อจนได้กันหมดแล้วครับพ่อเลี้ยง
ครับผม ครับต่อจนได้กันพุ่นละพี่น้องครับผมควายงามๆจังสี่พ่อเลี้ยงภูเม็งมาเห็นแล้วก็อยากฟรีฝากฝากพี่ฝากน้องเฮานะครับผมผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่อยากได้เอาไปพัฒนาให้โทรมาเลยเด้อพี่น้องเด้ออันโทรซ่านี่บ่ทันเด้อนี่เนาะของดีมีหน่อยจนใจผู้สิแบ่งยามมีมักล้นคนให้บ่เอาเอาครับผมตัวนี้ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อในราคา
แม่นครับ
สองหมื่นสี่พัน เอาไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับผมผมมาเบิ่งอีกตัวนึงตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายรายการเนาะครับเนาะ
ตัวเมียนะ
บัดที่นี่ตัวนี้เป็นควายสายใดครับเบาหนึ่งครับ
อันร้านปลากล้วยครับ
อันนี้เป็นหลานปลากล้วยน้องบัวติครับนี่
ครับ
ครับผมความสูงเราสูงหลายปานใดครับนี่
ร้อยยี่สิบแปดครับ
สูงร้อยยี่สิบแปดราคาเลยครับบัดนี้
สองหมื่นห้าพันบาทครับ
ตัวนี้สองหมื่นห้าพันเนาะครับเนาะ ครับผมตัวนี้ราคาเปิดไว้สองหมื่นห้าพันเป็นหลานของกล้วยน้องบัวโอ้เป็นควายตัวเมียติครับนี่
แล้วตัวเมียครับ
อายุได้จักปีแล้วครับนี่
ประมาณสิบสี่เดือนครับ
ประมาณสิบสี่เดือนว่าซั่นพี่น้องโอ้แต่ว่าขาเราใหญ่เนาะแข้งขาบักใหญ่หนึ่งครับผมหน้าเราก็หวานหน้าเราก็สวยเด้อพี่น้องเด้อควายตัวนี้มันอาจสิตื่นๆอยู่กับผู้จับกับทีมงานคนมันหลายพี่น้องมาหุ่มเบิ่งนี่ <laughs> ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องแต่ว่าความสวยความงามนี่บ่ต้องสืบเลยพี่น้องครับผมก็ฝากพี่น้องไว้เพิ่นว่าแก้วบ่ขัดสามปีเป็นหินแห่มีพี่น้องบ่ไปแบ่สามปีเป็นคนอื่นเอาเป็นว่าพี่น้องผู้ใดอยากได้ควายงามๆเด้อพี่น้องเด้อครับผมราคาก็สามารถจับต้องได้เด้อพี่น้องเด้อครับกินแม่นปากอยากแม่นท้องเที่ยวขี่ดอกแม่นขาเขาว่าครับปรารถนาส่งกลางเจงจังซื้อใส่ล่ะพี่น้องมักตัวใดก็จังมาเลือกเอาจังตัวนี้สูงร้อยยี่สิบแปดเป็นหลานของป๋ากล้วยน้องบัวเนาะครับเนาะ
ครับแม่นครับ
ราคาเปิดไว้คือ สองหมื่นห้าพัน
สองหมื่นห้าพันบาทครับ
ครับผมอายุเราก็ได้สิบสี่เดือนวันที่ครับผม
สิบสี่เดือนครับ
สิบสี่เดือนโอ้แข้งขาดีเขางามนะครับเงาหูรัดเงาหูกำดีข้อใหญ่ไหล่กว้างควายตัวนี้ครับผมให้เบิ้งด้านหน้าแล้วสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ้งด้านท้ายจักหน่อยบาดนี้ครับผมว่าหน้าเราก็สวยหน้ายกอกเป็ดดีดีควายน้อยตัวนี้ก็เลยเก่งเนาะครับเนาะ
ครับ
บัดที่นี่สิให้มาเบิ้งด้านท้ายเพราะว่าพ่อเลี้ยงภูเม็งสะอ่อนหางไหมครับเงาหางบักใหญ่หนึ่งโอ้เงาหางก็ใหญ่ปลายหางกะลามเด้อพี่น้องเด้อควายน้อยตัวนี้สามารถไปต่อได้พัฒนาได้ขนาดอายุซ้ำนี่บรรทัดหลังครับสันหลังเรายังเป็นสันหลังป่าบูอยู่เด้อพี่น้องเด้อครับผมก็ถือว่าใส่ได้เอาก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดมีเงินมีทองอยากเอาควายน้อยไปพัฒนาครับผมให้โทรมาหาเบาหนึ่งเล่านะครับราคาที่เราเปิดไว้คือ สองหมื่น ห้าพันบาทเนาะครับเนาะครับผมอย่าโทรมาต่อรองพ่อเลี้ยงภูเม็งเด้อพี่น้องเด้อให้โทรมาต่อรองบ่าวหนึ่งเอาครับผมเพราะว่าเราว่ามันมีหม่องเอากันอยู่ต่อจนได้กันพุ่นละเอาเป็นว่าพอใจทั้งสองฝ่ายเนาะครับเนาะครับผมปรารถนาส่งกลางเก่งยังซื้อใส่ล่ะพี่น้องลูกตัวนี้ก็เป็นหลานปลากล้วยน้องบัวก็คล้ายๆกันเบิ่งแล้วเนาะครับเนาะงามไปอีกแบบนึงครับผมผู้ใดมักตัวใดก็จังเลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอามื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณบ่าวหนึ่งที่ให้มาแบ่งปันควายงามให้พี่ให้น้องเฮาครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม
ห้าพันบาทครับ ครับ ครับ
ขอบคุณครับครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยแหละครับพี่น้องครับผมผู้ใดอยากได้ควายงามก็ให้โทรมาหาบ่าวหนึ่งเล่านะครับมื้อนี้เรามีทีมงานมาจับให้พร้อมพี่น้องครับผมเอาเป็นว่าผู้ใดสนใจอยากได้ตัวใดให้มาเลือกเอามาเบิ่งเอานะครับอยู่บ้านทุ่งกกท่านนะครับผมห้ามโทรมาต่อรองพ่อเลี้ยงภูเม็งครับผม <laughs> ให้โทรมาคุยกันกับทางบุญเลยเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ฝากพี่น้องผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญคือฝากกดติดตาม อ่าเป็นกำลังใจให้พ่อเลี้ยงในเด้อพี่น้องเด้อครับช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งกับบ่มีผิดมีภัยเด็กเบิ่งได้ผู้ใหญ่เบิ่งดีเด็กน้อยในท้องเบิ่งฟรีบ่ได้เสียเงินเสียทองครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม